สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคุณครูใจก็จะ พานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องของการอ่านเวลานะครับ reading times การอ่านเวลาซึ่ง ในชีวิตนี้นะครับในชีวิตประจำวันของเรานี้นะฮะเราจะมีการอ่านเวลาอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยนะฮะ การอ่านเวลานะครับ reading time ก่อนอื่นที่เราจะมาอ่านเวลาหรือตอบเวลานะครับ เราก็จะต้องมีประโยคคำถามว่า เวลาอย่างไรบ้างนะครับดังนั้นเรามาดูทีละประโยคเลยนะครับ ประโยคแรกนะครับ What time is it? What time is it? แปลว่าเวลากี่โมงแล้วนะครับ ประโยคต่อไปนะครับ Do you have the time? Do you have the time? คุณรู้ไหมว่าเวลากี่โมงแล้ว อันนี้ถ้านักเรียนแปลตามตัวจะแปลว่า คุณมีเวลาไหม นะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วมันจะไม่แปลตามตัว แต่มันจะแปลว่าคุณรู้ไหมว่าเวลากี่โมงแล้ว ดังนั้นเมื่อเรามีประโยคถามเวลาแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มการอ่านเวลากันนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าการอ่านเวลานั้นอ่านได้กี่แบบ การอ่านเวลานะครับ เราอ่าน ได้2แบบนะครับ แบ่งออกเป็น2แบบ ได้แก่แบบที่1นะครับ การอ่านจากหน้าไปหลัง นักเรียน แบบนี้จะเป็นแบบที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือให้นักเรียนอ่านทีละ2ตัวนะฮะ โดยต้องขึ้นต้นด้วยประโยคด้วย it's เวลาที่เราอ่านเวลาเราต้องขึ้นต้นด้วย it's มาจากรากศัพท์ของ it is ตามด้วยเวลาที่เราอ่านของนาฬิกา ยกเว้นว่าถ้าไม่มีเศษนาทีหรือ ในเวลานั้นมันมี00นะครับ ไม่มีเศษนาที ให้เราอ่านเป็น o'clock หลายคนอ่านว่า o'clock ก็ได้ แต่ ชาวต่างชาติจะอ่านว่า o'clock o'clock นะครับ อ่านเป็น o'clock หรือ o'clock ก็ได้ แต่ถ้ามีเศษนาทีนะครับ แต่ถ้ามีเศษนาทีให้อ่านทีละ2ตัวดังนี้ นะครับ มีเศษนาที ดังนั้น 8:15 น.นะครับ นักเรียนดูนะฮะ 8:15 น.ดังนั้นเราอ่านตัวแรก 2 ตัวแรกก่อน 2 ตัวแรกอ่านว่า it's eight it's eight ก็คือเวลา 8 นาฬิกา ต่อไปอ่าน 2 ตัวที่ 2 นะครับ เราอ่าน 2 ตัวหลัง ซึ่งเป็นเศษนาทีว่า 15 เหมือนที่ครูบอกว่าให้อ่านทีละ 2 ตัวนะครับ ดังนั้นประโยคนี้เวลาก็ถามว่า what time is it? เราก็ต้องตอบว่า it's 8:15 it's 8:15 ก็คือ 8:15 น.นะครับ อันนี้เป็นการอ่านจากหน้าไปหลังนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูแบบที่2แบบที่2คือการอ่านจากหลังไปหน้าซึ่งจะ เป็นกระบวนการที่ยากพอสมควรนะครับกับการอ่านแต่นักเรียนจะต้องศึกษาและรู้เอาไว้นะครับซึ่ง เราจะอ่านแบบที่2ได้เหมือนกันครับ ตอนนี้เรามาดูนาฬิกานะครับ แบบที่2นะครับ ถ้า ตัวเวลานะครับ อยู่ระหว่าง1ถึง31เศษนาทีนะครับเศษนาทีอยู่ระหว่าง1ถึง30นะครับ ให้ เราอ่านนะครับโดยใช้คำว่า past เชื่อม past เชื่อมนะครับเศษนาที ยกตัวอย่างนะครับ อีกคำศัพท์อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้า15เนี่ยนะครับ15นาทีในภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า 15 หรือ a quarter a quarter นะครับ ใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับก็คือแปลว่า15เหมือนกัน a quarter ก็คือ เศษ1ส่วน4นะครับของเวลา ดังนั้น1ชั่วโมงนะครับเป็น1ดังนั้นแบ่งออกเป็น4ส่วน1ชั่วโมงก็คือ60นาที นะครับ60นาที ดังนั้นเมื่อเป็น60นาทีนะครับ ก็จะ แบ่งออกเป็นเอา4มาหารนะครับเศษ1ส่วน4ก็จะได้15นะครับดังนั้นเราสามารถอ่านได้15ก็ได้ a quarter ก็ได้คำศัพท์อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือ30ดังนั้น30เป็นครึ่งหนึ่งของ60เราอ่านได้ว่า half half หรือนักเรียนจะใช้คำศัพท์ว่า 30ก็ได้ 30 หรือ half ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับยกตัวอย่างเช่น เราอ่านเวลานะครับ เวลาที่กำหนดมาให้ 06.17 นะครับก็คือ 6:17 นาทีดังนั้นเวลาเราถามประโยคว่า what time is it เราก็จะบอกว่า อ่านทีละสองตัวจากหลังไปหน้านะครับเราจะอ่านเศษนาทีก่อนนะครับอ่านเศษนาทีก่อนดังนั้นเศษนาที17ภาษาอังกฤษว่า 17 17ซึ่งเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าให้อ่านโดยการใช้ว่า it's ตัวนี้ขออภัยนะครับ it's ตัวนี้มี s อีกหนึ่งตัวนะครับขออภัยด้วยดังนั้น it's 17นะครับ 17แล้วก็ อ่าน นะครับ อ่านตรงนี้ ดังนั้นตัวที่อยู่ระหว่างตรงนี้นะฮะก็คืออยู่ระหว่าง17กับ06นะครับให้เราเชื่อมโดยการใช้คำว่า past past นะครับเราก็อ่านได้ว่า it's 17 past 6นะครับ17นาฬิกาผ่าน6ก็คือ 6:17 นาทีนั่นเองนะฮะ ต่อไปนะครับ ในกรณีที่เป็นเศษนาทีอยู่ระหว่าง 31 ถึง 59 ให้อ่านโดยเอา 60 ตั้งนะครับ เอาจำนวน 60 ตั้ง และลบด้วยเศษนาทีของเวลาที่เราจะอ่าน นะครับ แล้วอ่านผลลัพธ์ที่ได้ หลังจากนั้น เชื่อมด้วย to นะครับ และก็บวก 1 ให้กับจำนวนชั่วโมง อาจจะงงนิดๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะครับ ขอไปนะฮะ ตัวนี้นะครับ เราเอา 60 ตั้งข้างบนนะครับ 60 ตั้ง ลบด้วย 48 ดังนั้น 60 ลบด้วย 48 เหลือเศษ 12 เป็นผลลัพธ์นะครับ เป็นผลลัพธ์ที่ได้ ดังนั้นเราให้เราอ่าน 12 นะครับ ดังนั้นกลายเป็น it's 12 it's 12 ก็คือ 12นาฬิกา ขอไปครับ 12 นาทีนะครับ อีก 12 นาที to นะครับ ตรงนี้ครูบอกว่า ให้นักเรียนนะครับ เอา 1 ไปบวกให้กับเศษชั่วโมง ดังนั้นเศษชั่วโมงก็คือ 7 ดังนั้นบวก 1 กลายเป็น 8 ดังนั้นเวลาที่เราแปลเป็นภาษาไทยเราบอกว่า อีก 12 นาทีจะ 8 โมง อีก 12 นาทีจะ 8 โมงนะครับ เราอ่านได้ว่า it's 12 to 9 ขออภัยครับ it's 12 to 8 it's 12 to 8 นะครับ ก็คือ เวลา อีก 12 นาทีจะ 8 โมงแล้วนะครับ ดังนั้นตรงนี้ขอให้นักเรียนได้ นำไปใช้ด้วยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองศึกษาดูจากเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็ พยายามวิดีโอครั้งนี้นะครับ ก็ ดูได้หลายๆรอบนะครับ ถ้าเรียนไม่เข้าใจก็สามารถที่จะศึกษาได้ นะครับ เปิดดูเรื่อยๆ แล้วเราจะเข้าใจนะครับ มายกตัวอย่างของแบบฝึกหัดนะครับ เมื่อกี้ที่คุณครูบอกแล้วว่า ลงท้ายด้วย00ให้อ่านว่า o'clock หรือ o'clock ก็ได้นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ถามว่า what time is it what time is it เราก็อ่านว่า ตอบว่า it's 9 o'clock it's 9 o'clock ถูกต้องไหมฮะ It's 9 o'clock ต่อไปนะครับ เวลา 10:25 เราถามว่า what time is it what time is it เราอ่านจากหน้าไปหลังอ่านได้ว่า it's 10:25 it's 10:25 นะครับ หรือ อ่านจากหลังไปหน้า อ่านได้ว่า it's 25 past 10 it's 25 past 10 เพราะ 25 อยู่ระหว่าง 1 ถึง 30 นะครับ เราใช้ past เชื่อมนะครับ ดังนั้นอ่านได้ว่า it's 25 past 10 ต่อไปนะครับ เวลา 05:45 อ่านจากหน้าไปหลังได้ว่า it's 5:45 it's 5:45 นะครับ it's 5:45 แต่ถ้าอ่านจากหลังไปหน้าก็คือเอา 60 ตั้ง เพราะเศษ 45 อยู่ระหว่าง 31 ถึง 59 ให้เราเอา 60 ตั้ง ลบด้วย 10 45 เหลือเศษเป็น 15 เราจะอ่านว่า it's 15 to 6 นะครับ ก็คือเศษ 15 บวก 1 ให้กับ 5 ก็กลายเป็น 6 กลายเป็น it's 15 to 6 นะครับ ก็คืออีก 15 นาทีจาก 6 โมงนะครับ ต่อไปนะครับ 11:30 นาทีเราอ่านได้ว่าจากหลังไปหน้านะครับ อ่านว่า 11:30 11:30 นะครับ it's 11:30 นะครับ ถูกต้องไหมครับ อ่านจากหลังไปหน้า จริงๆ 30 ตัวนี้นะครับ ถ้าเราอ่านจากหลังไปหน้านี่เราอ่านเปลี่ยนจาก 30 ตัวนี้เป็น half ก็ได้นะครับ ก็คือ half past 11 หรืออ่านเต็มๆนะครับ it's half past 11 หรือ it's 30 past 11 นะฮะ แล้วแต่นะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ8นาฬิกา5นาที 5 นาทีอยู่ระหว่าง 1 ถึง 30 นะครับ ให้นักเรียนนะครับ ตัวนี้ต้องอ่านไปจากหลังขออภัยนะครับ อ่านจากหน้าไปหลัง อ่านได้ว่าเป็น it's 8:05 it's 8:05 ก็ได้นะครับ it's 8:05 หรือ it's 8:05 นะครับ ถ้าอ่านจากหลังไปหน้า เราก็อ่านว่า it's five past eight it's five past eight ดังนั้นตัวนี้นะครับลองไปฝึกดูนะครับ แล้วนักเรียนจะเข้าใจนะครับวิดีโอนี้นะครับผิดพลาดประการใดนะครับบกพร่องประการใดก็ขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ